เค้าโครงอะไรที่จะถูกเลยแปดหนึ่งก็ได้คุณขา โอ้หนึ่งหนึ่งแปดก็ได้ นี่อะไร แปด หนึ่งอะไรนะสี่หนึ่งหนึ่ง เออสี่หนึ่งหนึ่งนี่ว่าเออ คุณแม่ หนึ่งหนึ่งคืออะไร อ่ะแต่ก็ถูกนะงวดนี้อ่ะเก้าสอง นะ อุ้ย แต่ ถูกแต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแฮปเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่า เฮ้ยบนน่ะ สงสารคนที่เขาซื้ออยากจะถูกสามตัวแต่มันเป็นแบบนี้มันออกมัน มันเบิ้ลแบบนี้เนาะอ่ะใครได้รีวิวหน่อยจ้า เก้าสองเก้าสองอ่ะห้าใบแล้วยั่วๆ เก้าสองนะคะอันนี้ซื้อเมื่อเช้าเพราะว่าเมื่อคืน จุดธูปได้เจ็ดเก้าสองก็เลยไปอ่ะไปเจอมาเมื่อเช้าเก้าสอง วิ่เก้าสองนะจ๊ะ ห้าใบอ่ะ ได้แล้ว เพราะเมื่อเช้าไปข้างนอกมาก็เลยไปอ่ะไปเจอมาก็เลยอ่ะฉันจุดธูปได้เก้าสองก็เลยเอามา ซื้อไว้เท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะ เสียดายเนาะ ฉันเสียดายอ่ะเธอ เสียดายบนไม่ใช่อะไรมันออกอือ ออกแบบ สงสารคนที่เขาซื้ออยากจะถูกสามตัวบ้างก็ไม่ถูกอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยากนะครับการที่ออกอ่าการที่มันจะออก เบิ้ลน่ะ นะฮะดูสิซื้อ นี่อันนี้สองเก้า ห้าใบเสียดาย อืม เนาะสงสารคนที่เขาอยากจะถูกสามตัวบ้างก็ไม่ได้อ่ะเก้าสองได้อยู่เนาะอ่ะ ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยค่ะไม่ดราม่าจ้ะไม่ดราม่า ฉันบอกแล้วจะถูกหวยทุกปีวันเกิดตัวเอง อุ้ยตายมือไม้สั่นเก้าสอง เอ่อ รัฐบาลไม่เท่าไหร่ เอ้ยอ่า รัฐบาลไม่เท่าไหร่อ่ะ เอ่อไอ้นั่นฉันก็ ปังอยู่นะ ข้างล่างอ่ะ ข้างใต้อ่ะเออแต่โชว์ไม่ได้เดี๋ยวโดนรวบ เนาะเสียดาย จะได้บนน่าจะออกให้มันดีๆหน่อย สองเก้าเจ็ดมาหน้าใช่สองเก้าเจ็ดมาหน้าค่ะแล้วจุดธูปได้เจ็ดเก้าสองรัฐบาลไทยออก ออกข้างหน้าเลยรางวัลที่หนึ่งเอาไปสามตัวข้างหน้าเลย แล้วก็เอาของดิฉันมา เออแล้วก็เอาสี่หนึ่งหนึ่งมาโอ้สวยงามมากใครจะถูกคะแบบนี้ อืม อ่ะ เห็นไหม วิอลังการไปอีก อ่ะโอเคค่ะโอเคดีใจด้วยนะคะ ใครถูกก็ดีใจใครไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะของแบบนี้มีมีได้มีเสียขึ้นอยู่กับดวงเนาะดวงใครดวงมัน นะคะ สามตัวหน้าอะไรวะ สามตัวหน้า หนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหรอแล้วก็อะไรวะสามตัวหลังหกหกสี่แล้วก็อะไรนะจำไม่ได้แหละ หนึ่งศูนย์หนึ่งอ๋อตายแล้วตะเถนหนึ่งศูนย์หนึ่ง อืม อ่ะ โอเคค่ะแม่ ซื้อแปดสองเก้าสองจ้าอ่ะถูกจ้า อ่าเก้าสองไม่ได้ตัดนี่จ้ะเก้าสอง เสียดายสองเก้าซื้อเมื่อเช้า เมื่อเช้าไปตลาด มา เสียดายนี่กำลังเพิ่งอาบน้ำเสร็จว่าจะ กำลังแต่งตัวแล้วเดี๋ยววันนี้ปาร์ตี้วันนี้วันเกิดเจ๊ฟองเบียร์นะจ๊ะขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะน่าจะออกสี่หนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการเลย นะคะน่าจะออกรางวัลที่หนึ่งออกสี่หนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดนี่คือรวบปึ้งจบ นะคะเมื่อคืนยังยังไปแซวอ่าในในไลฟ์สดอาจารย์นอตตี้อยู่เลยเนาะเมื่อคืนจำได้ว่าอาจารย์นอตตี้แกก็จุดธูปได้อ่า สองเก้าหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็จุดได้เจ็ดเก้าสองก็ยังแซวกันอยู่ว่าเฮ้ยมันชนกันมันตรงกันเก้าสองสองเก้าเราก็เลยแซวไปบอกว่าเออขอให้ออกเก้าสองก็แล้วกันเนาะเออยังแซวกับอาจารย์นอตตี้อยู่เลยเมื่อคืนเออมาจริงโว้ยเก้าสองอ่ะโอเคค่ะ อ่ะขอทุกคนโชคดีนะคะใครได้ดีใจด้วยใครไม่ได้ไม่เป็นไรสู้กันใหม่ว่ากันใหม่ของแบบนี้มีได้มีเสียเนาะอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยก่อนอื่นเลยต้องขอกรี๊ดแสดงความยินดีกับ ลูกศิษย์ทุกคนที่ถูกรัฐบาลไทยเก้าสองธูปปู่เต็มๆอาจารย์ขอคนละสองแชร์วันนี้อาจารย์อยู่ที่ปู่องค์ดำอาจารย์มาจุดธูป บอกหวยลาวพัฒนาใครที่รอรูปธูปหวยลาวพัฒนานะครับกับเลขชุดวันนี้กดแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะครับไหนใครถูกเก้าสองบ้างก็ได้ข่าวว่าบางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกเพราะเลขอั้น เลขอั้นยับเยินเลยนะครับแต่ก็วันนี้ก็ยังไงก็ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดี กับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศทั้งในโลกแล้วก็ที่ดาวอังคารนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็คือเลขที่ออกก็คือสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสองธูปปู่เก้าสองนะครับเต็มเต็มรวยไปแล้วก็สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์เอาหัวรับประกันให้ว่าสี่มีแน่นอนใครวิ่งสี่วันนี้รวย เพราะเลขวิ่งเรามันไปอยู่หน้าหลักร้อยแต่ใครวิ่งก็ได้นะครับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว งวดหน้าสิบหกกุมภาก่อนที่อาจารย์จะเข้ากทมอาจารย์ก็จะ เอาเลขวิ่งให้เลขวิ่งงวดหน้าจะล้านเปอร์เซ็นต์ไหมรอรอคำสั่ง รอคำสั่งนะครับว่าจะล้านเปอร์เซ็นต์ไหมสำหรับใครที่ไม่ได้รัฐบาลเรามีลาวมีนอยนะอันนี้คลิปนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นแค่แนวทางเป็นแค่การทายว่าเดาว่าน่าจะเป็นเออนะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้วันที่สองเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องโชคหมานบ่เนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมีโชคเนาะค่ะก็ยินดีนำเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่พลาดหลุดเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เอาเท่าที่เฮาไหวเนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้แนวทางที่แอดเอามาลงหลุดหลายค่ะพี่น้องกะมีเข้าบ่กี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องกะก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้แอดลดากันเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจสำหรับผู้ให้แนวทางเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้รับเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขก็คือตัวเลขเนาะค่ะบ่มีไผรู้ว่าสิออกอิหยังเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเรามักตัวเลขเราจั่งได้มาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องรับชมเบิ่งให้เพลิดเพลินเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งสรุปแนวทางกันค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ